สบายดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับผมเอาพี่น้องครับผมมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อเอามาตามกันต่อนะครับผมกับแนวทางนะครับแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลพี่น้องครับผมเลขตาราง6ตัวนะครับของงวดประจำวันที่1สิงหาคม2568พี่น้องครับผมสำหรับแนวทางชุดนี้เป็นเลขตาราง6ตัวแน่นอนอีหลีครับผมหลายงวดติดแล้วเด้อพี่น้องเด้อเอามาเบิ่งสถิติกันก่อนนะครับผมก่อนที่จะไปรับชมของงวดวันที่1สิงหาพี่น้องครับผมเบิ่งกันชัดๆเลยพี่น้องครับผมเนาะ16กรกฎาคมเข้า42พี่น้องครับผมเนาะ16กรกฎาคมที่ผ่านมาสดๆร้อนๆเข้า42พี่น้อง2442นะครับผม นะครับ1กรกฎาคมเข้า46 91นะครับ นี่16มิถุนายนเข้า92พี่น้องครับผมเนาะ เข้า92 1มิถุนายนเข้ายังครับผม352บ่35220มาเบิดทั้งบนทั้งล่างนะครับผมสถิติดีมากๆครับผมหางวดแล้วเด้อพี่น้องครับผมหางวดแล้วยังบ่หลุดนะครับผมเนาะถือว่าแน่นอนอยู่แต่ว่าเลขมันอาจจะหลายโตอาจจะหลายตัวแต่ถ้าเราจับถูกดวงเรามีเราก็ได้นะครับผมเนาะนะสำหรับแนวทางชุดนี้นะครับผมเนาะเอามาตามกันต่อนะครับผมเอาหลายใหญ่ห้างกับแนวทางชุดนี้นะครับผมของวันที่1นะครับ1สิงหาคม2568ตามนี้อยู่ถ้าพี่น้องเด้อเอาแคปหน้าจอกันนะครับผมเนาะคู่มือเสี่ยงโชคนะครับผมสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผมวันที่1สิงหาคม2568พี่น้อง รอบนี้นะครับผม6ตัวตาราง6ตัวมี7มี3มี6มี9มี4มี0นะครับผม นั่นเห็นบ่พี่น้องครับผมมีตรงกันหลายหลายหลายตัวอยู่เด้อพี่น้องเด้อ กับเลขของหนุ่มบ้านนอกพี่น้องครับผม ของหนุ่มบ้านนอกก็มี6นะครับผมมี6มี0มี3นะครับมี6มี0มี3อยู่นะครับผมเนาะมี9เด้อพี่น้องเด้อ9กับ6ตัวเดียวกันนะครับเห็นบ่เอาหลายสำนักก็มาอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เอาตามนี้นะครับผมแคปหน้าจอเป็นแนวทางกันสำหรับแนวทางชุดนี้จับคู่ให้ดีๆพี่น้อง นะครับเอาให้แม่นๆเด้อรอบนี้พี่น้องครับผมใจเย็นๆนะครับผมอย่าไปหลงทางนะครับ บางคนก็ไปหลงทางกับเลข ดังเลข ลับเข้าเจ้านะครับผมมิตรลับหลายก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ไปแล้วบ่รับก็ได้ครับผมหรือว่าพี่น้องเอาชุดนี้นะครับ ไปเปรียบเทียบกับเลขลับที่เพิ่นแม่นๆนะครับผมเนาะชุดใดที่แม่นๆผมก็ลงให้หลายหลายชุดอยู่เนาะงวดที่ผ่านมารับหลายสำนักนะครับผมก็เขาอยู่เด้อพี่น้องเด้อเอาชุดนี้ไปเปรียบเทียบใส่กันเบิ่งก็ได้นะครับผมเนาะมันตรงกันก็จัดหนักๆไปจักหน่อยถ้าบ่ตรงกันก็เอาเบาๆไว้นะครับผม นะครับผมนะ นั่นแหละครับผมวิธีดู วิธีศึกษาวิธีวิเคราะห์นะครับผมเนาะเฮาก็เบิ่งผมก็เบิ่งนะครับผมแนวทางของผมผมก็เฮ็ดสูตรมาแล้วผมก็มาเบิ่งกับหลายๆสำนักชุดใดที่มันเด่นๆเน้นๆเด่นๆเข้าดีๆผมก็จะจับเอาชุดนั้นมาเป็นชุดตัวเด่นนะครับผมเนาะแล้วก็มาเบิ่งในเลขสูตรของผมนะครับผมถ้าเข้ามันก็คือเข้านะครับผมถ้าบ่เข้ามันก็ บ่ไกลกันนะครับผมก็ถือว่าดวงเฮาจับคู่บ่ได้แค่นั้นนะครับผมเอาตามนี้นะครับผมแคปหน้าจอเป็นแนวทางกันสำหรับคู่มือเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาล วันที่ 1 สิงหาคม 2568 เลขตาราง 6 ตัว 7 3 6 9 4 0 นะครับผมเนาะเรียนมาคือ 6 ผมมักหลายคือ 6 กับ 3 นะครับ 6 3 7 0 นะครับผม 6 3 7 4 ก็ได้ 9 9 9 9 9 นี่ผมบ่มักปานใดงวดนี้คือสิมีเก้าบุ 93 พี่น้อง 93 3 9 3 6 นี่ล่ะเนาะเอา37 นะครับผมเอาตามนี้นะครับผมถ้าผู้ใดจับบ่เป็นก็มารอสรุปโค้งสุดท้ายเดี๋ยวผมจะ เฮ็ดโค้งสุดท้ายให้มาสรุปแนวทางในราชสำนักกันคือเก่านะครับผมถ้าผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นนะครับผมก็รอติดตามผมนะครับผมหรือว่าผู้ใดมีดวงมีโชคคิดเป็นก็อยากใช้ ความคิดอยากได้สมองก็ลองเอาไปวิเคราะห์กันได้อพี่น้องเด้อเอาตามนี้นะครับผมเนาะมักแนวทางแบบนี้ถึกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่น้องครับผม คอมเมนต์เข้ามาทักทายพูดคุยเป็นกำลังใจติชมกันได้นะครับผม บ่ดีจังไดก็กราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อบางครั้งอาจจะเว้าบ่ม่วนนะครับผมเนาะเว้าไปตามภาษานั่นล่ะครับผมเนาะ แต่ว่าให้ด้วยใจนะครับผมเนาะ ให้ด้วยใจเต็มร้อยเลยนะครับผมใจเต็มร้อยนะครับผมอยากจะมาแบ่งปันนะครับผมบางที่อาจจะเว้าบ่ม่วนก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ เว้าหลายได้จักหน่อยก็ เวลานะครับผมเอาเวลาจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เอาตามนี้พี่น้องครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผู้ใดมาแนวทางแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผมเนาะไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับผมเนาะ พี่น้องยังปังๆมันๆกันทุกผู้ทุกคนนะครับผมไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยกันทุกผู้ทุกคนขอบคุณครับสวัสดีครับผม